สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ภาษีขายรวมนะคะ หรือว่า Output Include แวต ในระบบ MDRental ค่ะ โดยเวอร์ชันนี้นะคะ ก็จะมาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามแปดจุดสองหนึ่งเจ็ด ค่ะ สำหรับตัวภาษีขายรวมนะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มเข้ามาทั้งในข้อมูล log นะคะ แล้วก็ข้อมูลค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งตัวระบบ MDRental นะคะ ในส่วนของภาษีเนี่ย เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ตั้งแต่ที่หน้าข้อมูลบริษัทเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าที่หน้าข้อมูลบริษัทค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะ default ภาษีให้ทั้งระบบเลยนะคะ แต่ว่าทางนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปตั้งค่าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนนี้เบื้องต้นนะคะ สำหรับการตั้งค่าข้อมูลบริษัทค่ะ เราก็เข้ามาที่ระบบนะคะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าข้อมูลระบบค่ะ แล้วก็เลือกที่บริษัทนะคะ สำหรับตั้งค่าภาษีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวฟีเจอร์ภาษีขายรวมนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราจะคิดนะคะ ตรงนี้จะรวมอยู่ในราคาสินค้านะคะ หรือว่าจะแยกออกจากราคาสินค้านั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดใช้งานในส่วนของภาษีรวมค่ะ เราก็คลิกที่ภาษีรวมกับราคาสินค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในส่วนของภาษีขายรวม เราก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้ที่หน้าข้อมูล log นะคะ ก็ไปที่เมนู log ค่ะ แล้วก็เลือกข้อมูลขึ้นมาหนึ่งรายการนะคะ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างเป็น log เอ หก นะคะ ที่อยู่ในพื้นที่สี่ ถ้าเปิดตัวฟีเจอร์นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกประเภทของภาษีได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สามตัวเลือกค่ะ ก็คือในส่วนแรกก็จะเป็นการใช้ตั้งค่าบริษัทนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าระบบมีการตั้งค่าภาษีแบบไหนนะคะ ตัวข้อมูล log ก็จะ default ตามนั้นเลยค่ะ หรือส่วนที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นภาษีรวมค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่า log นี้เราจะให้มีการคิดภาษีรวมนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามค่ะ ก็จะเป็นภาษีแยกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่า log นี้เราจะให้มีการคิดเป็นภาษีแยกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเราก็เลือกได้เลย แล้วก็กดบันทึกนะคะ แต่ว่าทางนี้นะคะ เราจะขอเลือกใช้เป็นใช้ตั้งค่าบริษัทตรงนี้นะคะ ก็คือจะให้ระบบ default ตามข้อมูลบริษัทตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ในตอนแรกค่ะ ก็คือส่วนนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ภาษีขายรวมเรายังสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่ข้อมูลค่าใช้จ่ายนะคะ ข้อมูลค่าใช้จ่ายก็มาที่ข้อมูลทั่วไปค่ะ แล้วก็เลือกที่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เลย ก็ลักษณะจะเหมือนกันเลยนะคะ จะให้มีการเลือกประเภทภาษีค่ะ ก็ตัวเลือกก็จะมีด้วยกันสามตัวเลือกเหมือนกันเลยนะคะ ทางนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นตั้งค่าบริษัทนะคะ ก็คือจะให้ default ตามที่เราตั้งค่าไว้ค่ะ ก็สามารถกดบันทึกเหมือนเดิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบทำรายการข้อมูลการเช่านะคะ แล้วก็ออกใบแจ้งหนี้ดูนะคะ ก็การเช่าเราสามารถมาทำได้ที่เมนูการเช่าเลยนะคะ ก็สามารถเลือกพื้นที่ได้เลย ใส่ข้อมูลเข้าไปให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นเราสามารถที่จะแอดเพิ่มค่าใช้จ่ายได้ที่หน้าเมนูการเช่าได้ด้วยนะคะ ก็เราจะเพิ่มค่าซ่อมเข้าไปเลยค่ะ ก็เลือกสถานะได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกหรือบันทึกปิดได้เลยค่ะ ทำการออกใบแจ้งหนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าเมื่อเราออกใบแจ้งหนี้ค่ะ ระบบก็จะดึงค่าเช่านะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งค่าเช่าก็จะมียอดอยู่ สามพัน บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าซ่อมก็จะมียอดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยการที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ก็คือตั้งค่าให้มีการคิดภาษีรวมนะคะ ในช่องราคานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาตามที่เราได้ใส่เข้าไปในค่าเช่ากับค่าซ่อมนะคะ แต่ว่าช่องยอดเงินนะคะ ตรงนี้จะเป็นยอดเงินก่อนแวตนะคะ หรือว่าก่อนภาษีนั่นเองค่ะ ตรงยอดสุทธินะคะ เมื่อรวมออกมาแล้วก็จะได้ยอดอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ ก็คือยอดค่าเช่ากับค่าซ่อมรวมกันนั่นเองค่ะ ทำการออกใบแจ้งหนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูรายการได้เลยนะคะ ออกใบแจ้งหนี้แล้วก็คลิกที่พิมพ์ตรงนี้ได้เลย ซึ่งตัวอย่างข้อมูลนี้ค่ะ เราก็จะมีการเปิดใช้งานภาษีนะคะ แต่เราจะทำการปิดภาษีหักหน้าที่จ่ายไปนะคะ ยอดสุทธิก็จะอยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะ สามารถพิมพ์ใบแจ้งหนี้ออกมาดูได้เลยนะคะ ใบแจ้งหนี้นะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลออกมาให้นะคะว่ามีภาษีเท่าไหร่นะคะ มูลค่าสินค้าก่อนภาษีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยอดสุทธิเท่าไหร่ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถทำรายการรับชำระได้เลยนะคะ รายการรับชำระค่ะ ข้อมูลก็จะแสดงเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะมีการแสดงราคายอดเงินนะคะ แล้วก็ ยอดรวมสุทธินะคะมาให้ จากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ดูตัวใบเสร็จรับเงินได้เลยนะคะ ใบเสร็จรับเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเต็มรูปหรือว่าแบบย่อนะคะ ระบบก็จะมีการคำนวณข้อมูลมาให้เหมือนกันนะคะ ก็คือจะมีราคาก่อนภาษีนะคะ แล้วก็มีตัวภาษีค่ะ แล้วก็ ยอดรวมนะคะ หรือว่า ยอดที่เราทำรับชำระนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะแสดงเหมือนกันเลยนะคะ ก็สำหรับกิจการให้เช่านะคะ ที่จะต้องมีการคิดภาษีรวมในราคาสินค้าค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานตัวฟีเจอร์นี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาตั้งค่าข้อมูลตามที่แสดงในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ